เป็นแบบนี้
อ่ะคือแผนมันเป็นอย่างนี้
คือแผนอย่างนี้ที่วางกันไว้
ที่วางกันไว้โอเค
ใช่ งานนั้นเกิดพลาดจริงๆโน้ตล่วง
มันตามแผนทุกอย่างแล้วคือของพี่ไปให้ปุ๊บอ่ะ
ใช่ ของไปให้เสร็จตะโกนเรียบร้อยแล้วพอแฝนพี่ซอยจะแฝนซอยจะแฝนอะไรเงี้ยแต่โน้ตอะพลาดตกมาปุ๊บแต่เมื่อเดียวว่าบอกว่าโน้ตล่วงมาแต่ตอนนั้นโน้ตยังไม่ตาย
โยธากำลังเดินเอาของไปให้แล้ว
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ถึงโน้ตอย่างเดียวเลยกูจะทำยังไงดีกูจะแก้ยังไงดี
ใช่คือโน้ตจะว่าเอ้ยกู ต้องแก้ในแผนนี่ไงกูต้องแก้นะใครก็ไม่ต้องขอกูแล้วกูไม่ยอมแล้วใช่ไหมคือกูรักมึงขนาดนี้มึงก็ขอโทษแต่มึงยังมาทำกับกูเนี่ยกูสาเข้าใจมึงแล้ว
ครับ ทำกับกูแบบนี้ ครับ ครับ
ทำไมมึงต้องทำงี้มันต้องแก้
ครับ
ไม่แก้เสียแต่ก็ไม่มีโอกาสได้แก้อีกวันรุ่งขึ้นเลยไงอ่ะตอนเย็นเนี่ยโน้ตเขียนจดหมายเลยฝากผู้ช่วยเหลือตึกนอนมาเลยโน้ตเขียนจดหมายมาบอกผมเลยอ่ะพี่เปียผมขอโทษอย่างนู้นอย่างนี้นะพี่ผมขอกางเกงยีนตัวหนึ่งนะเสื้อหานคู่ตัวหนึ่งบุหรี่กองทิพย์ซองหนึ่งน้องขอส่งให้น้องด้วยนะ สำนึกได้
คำพูดขอโทษ
ใช่ขอโทษแล้วก็
พร้อมกับสำนึก
สำนึกแล้วก็ขอ
แล้วขอของเหมือนแบบว่าก็คือว่า
ขอโทษเนี่ย
พี่น่าจะจบให้น้อง
เนาะแล้วตอนนี้น้องส่างแล้วน้องเริ่มคิดได้แล้วอะไรประมาณนี้ไงผมก็นับถือพี่อยู่แล้วผมก็ไม่น่าทำพี่เลยอะไรเงี้ยในความรู้สึกผมที่อ่านจดหมายที่น้องมาขอโทษความคิดผมก็เลยเปลี่ยนเหมือนกันว่าจากที่อยากแก้มันก็ไม่อยากจะทำในเมื่อมันสำนึกนะแต่ลงมาถ้าเจอก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อย
อาจจะมีพวกพระหน่อย
เข้าใจไหม อาจจะมีพบพระหน่อยนะอย่างเงี้ยคือ
ตบสั่งสอน
สอนไอ้ที่มึงมาตีกูกินโดนฟรีเหรอไม่ใช่อย่างงี้กูไม่ได้แก้
ครับเพื่อให้คนอื่นได้เห็นด้วยว่าเราได้ตอบโต้
ใช่ เราว่า ได้ตบน้องนะอะไรเงี้ยแรงหรือเบานั่นก็อีกเรื่องนึงแต่เราก็ไม่อยากให้น้องอายเท่าไหร่หรอกคือน้องมันสำนึกได้เราก็โอ้โหสีให้มันไม่ใช่คนอื่นแล้วตอนนี้เขาจะเบิกตัวลงมาพอยุคนั้นมันยุคที่โหด
ครับ เบิกตัว
เบิกตัวโน้ตลงมา
โน้ตลงมาเพื่อที่จะ
กระทืบ
ให้แกกระทืบ
เจ้าที่ดิครับเจ้าที่เดือดร้อนไง
อ๋อกับเรื่องที่ทำกับพี่มีเรื่องภายในแดนถูกไหม
ใช่ ถูกก็เบิกตัวมาแล้วกระทืบ
ก็เหมือนเรียกมาเก็บยอดอะ
ใช่มาเก็บยอด
ในการทำความผิดครั้งนี้
ถ้าถามว่าผมเห็นไหมผมจะไม่เห็นนะห้องผมอะกับโต๊ะเจ้าที่ข้างล่างอะผมอยู่ชั้นบนผมอยู่น่าจะห้องประมาณ74ก็เลยเนี่ยโน้ตจะโดนกระทืบอยู่ข้างล่างเสียงเนี่ยคนทุกคนจะได้ยินเลย
โหยหวนเลย
โหยหวนเลยเมื่อก่อนเป็นไอ้ก้องอะหนังยางที่พันเป็นลูกอะ
ลูกใหญ่ๆ
ใช่นี่
พันด้วยยางใน
ตี ตีอย่างนั้นเลยตีด้วยเตะด้วยคือได้ยินเสียงเลยคือชัดเลย
ครับ ลั่นตึกไปหมด
ลั่นตึกโหรู้เลยว่าโน้ตโดนเก็บยอดแล้วสมยศอยู่บนซอยสมยศต้องรู้แล้วโน้ตโดนเก็บยอดแล้วถามสมยศดีว่าโน้ตเนี่ยหามอย่างเงี้ยขานี่ลากกับพื้นลากนี่ลากอย่างเงี้ย
ก็เหมือนว่าโดนหิ้วกลับห้องอ่ะ
ใช่โดนเที่ยว กับห้อง
โดยที่ขาลากพื้นไปเลย
ใช่ แล้วผ่านหน้าห้องผมอะผมเห็นน้องสภาพนั้นคิดโอ้ย
โอ้โห
ผมกลับสงสารโน้ตผมลืมแผลที่ว่าโน้ตทำร้ายผมนะ
ที่เราจะต้องแก้ต้องตบหรือต้องอะไรสักอย่างลืมไปแล้ว
เริ่มที่ต้องแก้ กลับไปโอ้โห ลืมเลยสงสารน้องเลยเห็นน้องสภาพนั้นคิดดูเลยแล้วก็น่าจะโดนอีกวันหนึ่งหรือยังไงเนี่ยไม่ใช่แค่วันนั้นเรียกเก็บต่ออีกโน้ตน่าจะอยู่ได้บนซอยได้ประมาณ2วันมั้งเพราะว่าวันที่โน้ตเขียนจดหมายมาขอผมขอโทษและของเกงยีนนะอันนี้คือย้อนนิดนึงผมว่าเตรียมเสื้อผ้าอะไรบุหรี่อะไรให้แล้วก็ให้โยธาตึกนอนเพื่อที่จะให้โน้ตในห้อง
ครับ ก็เรียกมาเก็บต่อ อืม อืม
วันนั้นก็เอาให้เรียบร้อยแล้วโน้ตเนี่ยยังไม่มีเรื่องที่จะขังเดี่ยวเลย
เรื่องยังไม่ตก
เรื่องยังไม่ตกไม่สามารถที่จะเอาไปขังเดี่ยวได้แผนเนี่ยผมบอกเลยว่าบางคนอาจจะรู้ไม่จริงว่าเหตุการณ์เป็นยังไงไอ้คดน้องอยู่กับผมหมดรู้หมดเรื่องจดหมายไม่ใช่ว่าเราจะเอ่ยขึ้นมาเองผมก็วางแผนกับน้องนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นน้องเราวางแผนก่อนแล้วก่อนที่จดหมายเนี่ยนะขอโทษขอเสื้อผ้าแล้วก็ให้มาเดี่ยวจัดการวางแผนกับมาเดี่ยวว่าถ้ามาเดี่ยวมาเอาเสื้อผ้าจากผมไปเนี่ยโน้ตจะทำฟอร์มแฝนแล้วซอยที่ด้านหนึ่งเนี่ยบล็อกมันสูงมันต้องเดินขึ้นเหยียบขอบบล็อกแล้วมันเป็นลูกกรงนะ
ครับ อืม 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 ลูกกรงที่ปิดห้องเนี่ย
เป็นลูกกรงปิดห้องแต่เป็นลูกกรงสี่เหลี่ยมมันเป็นลูกกรงหลังห้องแล้วก็เอาผ้าห่มผูกกับลูกกรงและทำผูกกับคอตัวเองทำท่าจะแฝนถูกไหม
ครับ ทำท่าเหมือนว่าเหมือนจะแขวนอ่ะเพื่อให้
เหมือนจะแฝนโยธาตึกตะโกนบอกเจ้าที่ว่าห้องนี้
มาเห็นแล้วเพื่อที่จะตะโกนเจ้าที่
ใช่พี่เนี่ยซอยแฝนซอยแฝน
อืม อืมออกอุบายไว้อย่างนี้
เอาอุบายไว้เผื่อเจ้าที่มาถึงปุ๊บเฮ้ยมึงทำไมมึงจะแฝนเหรอ
อืม อ่า มึงต้องการอะไร
ต้องการอะไรเงี้ย
อ่า
น่าจะบอกเรื่องยังไม่ตกเลยอยากขังเดี่ยวผมได้ไงใช่ไหมก็อยากจะอยู่ห้องข้างอะไรเงี้ยเป็นแบบนี้
ครับ คือแผนมันเป็นอย่างนี้
คือแผนอย่างงี้ที่วางกันไว้
ที่วางกันไว้โอเค
ใช่ งานนั้นเกิดพลาดจริงๆโน้ตล่วง
มันตามแผนทุกอย่างแล้วคือของพี่ไปให้ปุ๊บ
ใช่ ของไปให้เสร็จตะโกน
โยธากำลังเดินเอาของไม่ให้นะ
เรียบร้อยแล้ว
อืม
ว่าแฝนพี่ซอยจะแฝนซอยจะแฝนอะไรเงี้ยแต่โน้ตอะพลาดตกมาปุ๊บแต่เมื่อเดียวก็บอกว่าโน้ตล่วงมาแต่ตอนนั้นโน้ตยังไม่ตายคือยังชักอยู่อย่างเงี้ยแต่ก็ไม่สามารถที่จะเปิดขังได้เพราะปิดขังแล้วเมื่อเดียวก็ไปตะโกนวิ่งไปหาเจ้าที่แต่ชั่วโมงนั้นอะเหมือนในความรู้สึกผมนะมันเป็นเวรเป็นกรรมของโน้ตของน้องมันเพราะว่าถ้าวันนั้นผู้บัญชาการไม่เข้ามาในแดนโน้ตอาจจะไม่เสียมันเป็นเหตุการณ์ที่ประจวบเหมาะ
อืม จังหวะ
เป็นจังหวะที่ผู้ใหญ่เข้าซวยจริงๆ
ผู้ใหญ่เข้ามาในแดน โอ้โห
นั่นคือซวยจริงๆเลยเพราะมันเดียวตะโกนแล้วอ่ะรู้แล้วไปเปิดขังไม่ได้คือรอรับผู้ใหญ่เข้ามาผู้บัญชาการจะเข้ามาตรวจผู้บัญชาการเข้ามาตรวจเนี่ยเขายังไม่รู้ว่าซอยแฝนนะเพราะพี่เจ้าที่ก็ต้องไปรายงานไทยทีเขาก็จะมาตรวจเติดอะไรเงี้ยก็มารู้ตอนหลังเนี่ยตอนที่เจ้าที่ตรวจแดนเราเสร็จเขาออกไปนะเจ้าที่ตึกมาดูแล้ว
พอผู้ใหญ่เข้าเนี่ย ครับ ไอ้ข้างล่าง ครับ ถึงขึ้นมา
ก็เห็นน่ะโน้ตเป็นแบบนี้ไงก็เลยโทรประสานเนี่ยทางโน้นทางนี้มาดูหลังจากนั้นน่ะเขาก็จะไล่โยธาเข้าห้องแล้วพวกมีหน้าที่ก็ยังอาจจะได้ดูอยู่โยธาก็อาจจะได้อยู่แค่บางคนอะไรเงี้ยเพราะว่านายผู้ใหญ่ต้องมาเพราะว่านายผู้ใหญ่มามันเดี๋ยวต้องเข้าห้องมันก็เลยเกิดการผิดพลาด
นิ่งไปแล้ว ครับ อันนี้มันพี่จะบอกว่าเป็นเวรกรรมแต่ผมว่าดูแล้วน่าจะเป็นดวงถึงฆาต
ดวงใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็ประมาณปี49ผมออกศาลรัชดาหรือศาลอะไรเนี่ยผมกับ มือพระรามสองเนี่ยหัวหน้ามือที่เขาเรียกหัวหน้ามือหัวหน้ามือคือ
อาจารย์มืออะไรเงี้ยครับครับ
อาจารย์มือเนี่ยประวิตรกมลกิจเนี่ยสนิทกัน
วันไหนที่รีบๆ ไม่อยากลงหลายขั้นตอนนะคะเบลก็จะหยิบน้องคนนี้มาเลยแพ็กเกจน่ารักมากขออวยยศให้ก่อนแป้งพับชี Two Way Matte Contour Powder เป็นแบบ 3 in 1 เลยนะคะ ทั้งรองพื้นกันแดดแล้วก็แป้ง เบลลงแค่แป้งชีตัวเดียวนะคะ บอกเลยว่าจบ ราคา 3 ใบแดงมีทอนนะแม่ได้ผิวสวยทั้งวันคุ้ม
ทางนั้นก็ออกไปเป็นพยานให้เจ้าที่ผมก็เป็นพยานให้เจ้าที่
กับเหตุการณ์ครั้งนี้
เหตุการณ์นี้แต่เราต้องช่วยเจ้าที่เอาอย่างง่ายๆเราผู้ต้องขังคนที่เสียไปแล้วเราก็ต้องไปตามน้ำแต่ก็ต้องตัดเรื่องการพนันออกเพราะตอนนั้นเจ้าที่เด้ง3คนเด้งมาอยู่สมุทรสาคร
โดนย้าย
ที่ โดนย้ายเพราะว่ากระทืบไอ้โน้ต
ครับ
วันที่แม่โน้ตมาเอาศพประมาณ2 ทุ่มแม่โน้ตร้องเลยตอนที่แบกศพโน้ตผ่านหน้าห้องก็โหสิไอ้โน้ตแม่โน้ตจะร้องไห้เลยแล้วแม่โน้ตจะไม่เชื่อว่าโน้ตสักยันต์คือสักยันต์เต็มตัวแต่ไม่ออกแขนไง
สักในร่มผ้า
เป็นแค่เสื้อร่มผ้านั่นแหละเขาก็ตกใจอ่ะเขามารื้อฟื้นคดีเขาต่อเมื่อเขาชันสูตรศพว่ามันช้ำใน
ครับ อืม
แม่โน้ตก็เลยไม่เชื่อว่าโน้ตน่ะแขวนคอตายเอง
ครับ
น่าจะโดนเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ต้องขังเนี่ยกระทืบและจับแขวนเขาก็เลยรื้อฟื้นคดีโน้ตผมกับมือก็เลยต้องออกมาเป็นพยานให้เจ้าที่เอาเรื่องที่มาตีผมแต่ผมก็ไม่เห็นจริงๆไงว่าโน้ตโดนเจ้าหน้าที่กระทืบผมก็ต้องให้การในตามความเป็นจริงถูกไหมครับแต่ถ้าถามถึงสัญชาตญาณของผู้ต้องขังหรือนักโทษรู้อยู่แล้วว่ามึงโดนกระทืบแน่นอน
อืม ทำร้ายร่างกาย เสียงไม้เสียงร้อง
ใช่เพราะว่ามีเรื่องกับโน้ตเสร็จผมไปโรงพยาบาลไปพมกลับมาผมก็ต้องขึ้นห้องโน้ตไปตีตวนเสร็จกลับมาคุยอะไรเจ้าที่ผมก็ไม่รู้จะไปโดนยังไงผมไม่รู้ผมไม่เห็นนี่ครับ
อืม อืม
เราต้องตัดบทตรงนั้นนี่คือเหตุการณ์หนึ่งตอนที่อยู่นั่นหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นนะพี่ผลเป็นไงฮะคดีนี้สุดท้ายแล้วเป็นไง
สุดท้ายนี่ทางแม่โน้ตเขาก็ต้องยอมเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานอะไรที่จะเล่นเจ้าหน้าที่ได้
ครับ อืม
ถูกไหม
ครับ
แล้วเจ้าที่นั้นรู้สึกว่าตอนหลังก็ได้กลับมาแต่ก็หลายปีสมุทรสาครกลับมาคลองเปรม
ครับ มีสั่งดึงกลับมา
ใช่มาเจอล่าสุดเขามาเจอเขาเขาก็เกษียณไม่กี่ปีเนี่ย
ครับ เกษียณแล้ว
เกษียณแล้ว
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เห็นเขาบอกว่าโน้ตเนี่ยคือถ้าใครหลายๆคนได้ฟังหลายๆ EP คนที่เล่านะก็จะมีพูดถึงความเฮี้ยน
ใช่ใช่ใช่
ความที่เนี่ยแหละโน้ตคนนี้แหละได้มาหลอกหลอน
บางคนอาจจะบอกว่าโน้ตถุงเท้าแดงผมว่าก็น่าอาจจะเป็นคนเดียวกันเพราะว่า <coughs> คนที่แขวนคอที่แดนหนึ่งมีโน้ตเดียวที่แขวนตายในซอยเขาอาจจะเล่าว่าโน้ตถุงเท้าแดงมันอาจจะเป็นยุคที่ยุคหลังที่ผมออกมาแล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นใครไปเจอโน้ตอะไรยังไงแต่น้องๆเพื่อนๆผมที่เคยผ่านมาก็เล่าให้ฟัง
ครับ พี่ได้เจอไหมครับ
มันเป็นแค่ความรู้สึกเนี่ยผมไม่เคยเจอโน้ตจังๆจนทุกวันนี้แต่ผมก็อโหสิกรรมให้ตั้งแต่โน้ตมูลที่แบกร่างโน้ต
ครับ ครับ
เดินผ่านหน้าห้องผมผมก็ตะโกนเอาเลยโน้ตพี่อโหสิให้แค่นั้นนะแล้วโน้ตก็ไม่เคยมาหาผมหรือไม่เคยอะไรไม่ดีกับผมเลยนะทั้งที่ผมมีเรื่องกับโน้ตเองแต่ด้วยความที่โน้ตอาจจะสำนึกโน้ตไม่เคยมาหาผมแต่โน้ตอาจจะชอบแย่ชอบแกล้งผมก็ได้ข่าวมาเหมือนกันว่าเวลาคนมาขังซอยอยู่ที่แดนหนึ่งนะแล้วก็ไปเจอแล้วบางคนก็ไปเล่าไงว่าหน้าตาแบบนี้แบบนี้มีสักลายแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
มันตรงไงมัน
อืม <coughs> รูปพรรณสถาน
รูปทันสันฐาน
ของโน้ต
ใช่บอกเลยว่าโน้ตสักเนี่ยสักเต็มตัวแต่ไม่ได้ออกแขนและคนที่ไม่เคยเจอกับโน้ตไม่รู้จักกับโน้ตเลยแล้วไปขังซอยห้องที่โน้ตเสียไปเล่าให้คนอื่นฟังอ่ะเขาถามว่าเฮ้ยตัวมันสักไหมเขาเล่าให้ฟังว่าสักแต่ไม่สักแขนออกแขนอย่างนี้นะแต่สักเต็มตัวหมดแล้วรูปพรรณสันฐานอย่างนี้มันใช่อ่ะมีน้องอ่ะไปขังซอยแล้วก็มาเล่าให้ผมฟังทีหลังเพราะว่ารู้ว่าโน้ตเป็นคู่คดีกับผมเอาพี่เนี่ยผมเจอโน้ตเนี่ยเจอมันจังๆอย่างงู้นอย่างนี้เลยเนี่ยผมนอนเนี่ยใส่ตัวเอาขาไฟอยู่เนี่ยมันดึงลงกับพื้นนะปั้งเลย
อืม ครับ อื
คือกระตกปุ๊บอย่างเงี้ย
ครับ
คือมันเล่าให้ฟังดึกๆบางทีชอบโน้ตจะมาแหย่มาแกล้งหลังจากนั้นก็
ก็ได้ปล่อย
ได้ปล่อย
ก็คือปล่อยที่แดน
ที่แดนหนึ่งปล่อยภัยปี50สิ้นปี
ถูกไหมฮะ อืม20 ปีอยู่หมดกี่ปีพี่
20 ปีผมได้ผมอุทธรณ์ลดปี43
อืม
เหลือ12 ปี 6 เดือนติดเนื้อ9 ปีกว่า
อืม อ่ะทีนี้ก็ปล่อยมาเป็นไงเลิกไหมหยุดไหม
ถามว่าหยุดไหมพอเราปล่อยมาเราก็30ต้นๆเพราะกำลังชีวิตกำลังห้าวเราได้ไปสัมผัสกับคำว่าแผ่นดินใหญ่เมื่อก่อน
ปล่อยมาปี 50 ติดใจเหรอ
ไม่ติดใจนะครับแต่เมื่อก่อนถ้าบอกคำว่าแผ่นดินใหญ่เนี่ยคนเก่าจะรู้จักกัน
อืม จะรู้เลยว่าที่
ว่า คลองเปรมลาดยาวโอ้โหแผ่นดินใหญ่แม่งอย่างงู้นอย่างนี้นะเราก็ได้ไปเจอคนหลากหลายเอาแบบง่ายๆก็ไปเจอตัวใหญ่ๆ
คลองเปรม มาเจอพ่อค้ารายใหญ่เจอแต่ตัวเป้งๆเจอแต่ของจริงๆทั้งนั้นเลย
มันนั่นแหละ ใช่ใช่ใช่ เจอตัวเป้ง ใช่ของจริงทั้งนั้นเลย
อ่าต่างดงต่างแดนด้วยอะไรด้วย
ใช่ พวกรีซออะไรพวกนี้ของจริงทั้งนั้นืเลยมาอยู่เราให้ใจกัน
อ ม แท่นลงแท่นผลิตเลยอ่ะ
ทั้งนั้นเลยท่านผลิต
contact เพียบ
บิ๊กเลยไปอยู่ระดับนั้นหมดแล้วพอออก
ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ connection
ใช่ใช่
มาเพียบ
พอช่วงที่เราออกมาสมองก็ตอนนั้นเราคิดเอ้ยโอ้โหกูเสียเวลามาตั้ง9 ปีกว่ายอมรับว่าตอนนั้นยังคิดไม่ได้คิดแต่จะห้าวกับหาเงินช่วงเวลาที่เราเป็นวัยรุ่นน่ะมันเสียไปอยู่กันในเรือนจำแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว โดยที่เราไม่รู้ตัว
เราไม่รู้ตัว
ยังไม่สนุกเลย
ใช่พอออกมาก็พลาด
แล้วก็มาพลาด
อยู่ได้ข้างนอกได้ 4 เดือน
อยู่ได้กี่ปีพี่ 4 เดือน
4 เดือนเขาก็จะว่าด้วยความที่เราห้าวแบบว่ากูที่ออกมาอยู่ข้างในกูพิ้วแล้วไอ้คนข้างนอกไม่ทันคนในคุกหรอก
ครับ อืม
เรื่องจริงที่ไม่ทันเนี่ยคือเรื่องความพิ้วความอะไรอะคนนอกไม่ทันวิวัฒนาการข้างนอกเราไม่ทันเขาเราต้องยอมรับตรงนี้
อ่าฮะ อืม ครับ
แต่เราไม่ได้คิดตรงนั้นไงเมื่อก่อนเขาเข้าใจป่ะ
อืม เรา9 ปีกว่าเราไปฝึกวิชาอยู่ข้างในเราไม่ได้ประสบการณ์มาก็จริงแต่9
ใช่ ใช่
ปีกว่าข้างนอกมันก็เปลี่ยนอะไรไปเยอะมากแล้ว
มันเปลี่ยน ถูกต้องเราพิ้วแต่ข้างในเราพิ้วเรื่องที่แบบว่าเฮี้ยๆหรือพูดอย่างนี้ดีกว่าเรื่องที่ระยำระยำเราพิ้วเหลี่ยมเนี่ยคนเดินมาเนี่ยมาหาเราเราคิดเลย3ข้อต้องถูกแล้ว
อ่า ครับ อืมอืม อืม ครับ
มึงมาหาเรื่องมึงมายืมตังค์หรือมึงจะมาซาเวียอะไร
อืม
เรารู้เลยเราเดาออกเลย
ไม่เกิน3 ข้อนี้แน่
ไม่เกิน 3ข้อนี้
อืมเดี๋ยวนี้ผมมองข้อเดียวเลยมายืมตังค์แน่
ใช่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 
ยุคนี้เศรษฐกิจไม่ดี
ใช่
แล้วก็โดนจับอีกในข้อหาจำหน่าย
โดนจับอีก จำหน่าย
โอ้โห4 เดือนเองนะพี่แล้วเยอะไหมเยอะกว่ารอบแรกไหม
คือ เราก็ต้องยอมรับ มันก็เยอะแต่ก็เคลียร์เอาง่ายก็เคลียร์
อ๋อเคลียร์
แล้วเราก็ไปบวกใบแดง5 ปี 3 5 ปี3พอ 5 ปี3เนื้อเราก็อยู่อีก4
5 ปี 3 อืม
ปีฝ่า
อยู่ที่
อยู่ที่พิเศษทนเลยแล้วนี่เพราะพิเศษทนผมว่าเจอหลายคนตัวแสบๆ
พิเศษทน ใครบ้างฮะ
ปลาทงปลาทูก็เจอทู
อ๋อทู
วิแดงช้างอุตโม
ครับ
มดเอ็กเรา
ออก 50เข้าปีอะไร
เข้า51เพราะเข้าต้นปี
เจอหมดเลยพวกนี้
เจอหมดเจอพวกนี้หมดแล้วผมว่าโดนอุ้มแดน6เมื่อก่อนแดน6อ่ะเป็นแดนคดีธรรมดาคดีทั่วไปจะอยู่ไม่ได้เลยผมคดีเกณฑ์แล้วผมไปอยู่ที่นู่นแล้วพอลงตึกมาก็อยู่ที่นู่นแล้วก็อยู่กับลูกพี่ตอนนี้มันก็สบายหน่อยเพราะว่าเรามีพวกผมก็ได้เป็นคุมเสมียนอีกทีเอาง่ายๆคุมเสมียนที่คลองถ้วยเพราะยุคนั้นต้องรู้จักผม
ใช่ อืม อืม คือกองงานเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่แล้ว
มีเจ้าที่มีเมื่อก่อน
แล้วก็มีเสมียนถูกไหม
มีเสมียนใช่
เออแต่เราคุมเสมียนทิ้ง
เราคุมเสมียนอีกที
แสดงว่าเราเป็นทสเหรอทหารคนสนิทอีกที
หนึ่ง ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้น
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นคือว่าเราสามารถที่จะหามือขวาเรามาเป็นเสมียนแทนเรา
บัตเจ็ต อื เราเป็นหุ่นเชิดแล้วกันเราเป็นคนชักอยู่ข้างหลัง
คนชักอยู่เพราะว่าคนใหม่บางทีรอบแรกไม่เคยเข้าเรือนจำมาแต่นี่เราพิ้วแล้วเราเคยผ่านคุกใหญ่แล้วเรา
ครับ
รู้เหลี่ยมรู้ระบบแล้วเราก็จะไปติดต่อพวกนี้มึงไม่ต้องไปเนี่ยภาพมึงไปพับถุงนะโอ้โหยอดอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็พูดให้น่ากลัวอายุก่อนนะเพื่อที่จะไปเอาตังค์คนที่มีตังค์เนี่ยมึงขึ้นกับงานกูนะ
ครับ ครับ
เสีย 5,000 ยังไม่ตัดยอดคือดึงตัวมาอยู่กับงานเฉย 5,000 บาทยุคนั้นแต่การที่จะตัดยอดไม่ปั่นถ้วยอีกเรื่องหนึ่งมีรายวัน
ขั้นตอนหนึ่ง
มีรายอาทิตย์มีรายเดือนมีตลอดมันมีหลายราคาหลายเกรดนั่นคือการตัดยอดงานมีอีก
อืม
step หนึ่งอย่างว่านะเราใครอยู่จุดนั้นก็จะต้องรู้ว่ามันก็ต้องหาเงินให้เจ้าหน้าที่เพื่อที่จะ support เจ้าที่
อืม
กลับบ้านทีก็จากจุดนี้ได้บุหรี่มากาแฟมาก็ไปแลกเป็นเงินสดแล้วก็ทางนู้นนี้โอนระบบคุกเรือนจำก็รู้อยู่แล้ว
ครับ
ก็เป็นอย่างนี้รถฟ้าฟงก็ผ่าเจอกันหมดประสบกันหมดแต่ไม่ได้ตีไม่อะไรคือรู้
เป็น เจอกันมา
เจอกันสนิทกันผมสมัยหนึ่งผมก็เป็นพ่อบ้านฝั่งธนเป็นพ่อบ้านพระราม2รุ่นแรกของแดน6แต่อยู่กันแค่วัน20กว่าคนคุณวันชัยไซนมเปียนะเขาอยู่ฝั่งธนแต่อยู่เอกชัยบ้านพระราม2กับบ้านเอกชัยจะรวมกันซึ่งผมเป็นพ่อบ้านกับวันชัยไซนมเปียเนี่ย
อืม
ก็เลยรวมกันเป็นบ้านก็มีอยู่งานหนึ่งน้องชื่อเอสเด็กเอกชัยไงมันกินอยู่กับผมไง
อืม
อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยเอาง่ายๆถ้าอาร์ตโอรสดูอยู่อาร์ตโอรสอาจจะรู้คือบ้านอาร์ตโอรสเป็นบ้านใหญ่
ครับ อืมโอรสบ้านใหญ่
โอรสบ้านใหญ่อยู่แล้วนะเราก็ไม่อยากจะปะทะแล้วบ้านใหญ่คือเรารู้อยู่แล้วก็เพื่อนเราพวกเราอยู่แล้ว
นะ อืม
พวกทรงสิงห์อ่ะก็เพื่อนทั้งนั้นสองเสริงอ่ะเพื่อนทั้งนั้นอ่ะ
อืมสองโอรสเนี่ยนะอืม
ในวงเดวิลอ่ะเพื่อนกันนั้นพวกทั้งนั้นแต่แค่ผมอ่ะไม่อยากไปอยู่กับคนผมมากเยอะๆผมเคยอยู่ในคุกใหญ่เรารู้ว่าระบบเป็นยังไงผมก็อยากปลีกตัวอยู่น้องๆเงียบๆมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเอสเนี่ยไปได้เสียกับเมียของน้องของอาร์ตโอรสหรืออะไรเงี้ยผมไม่รู้อันนี้นะคือแผงนอกคืออาร์ตโอรสอยู่ข้างในอ่ะมีจดหมายจากวัยหนุ่มมาบอกว่าเนี่ยชื่อนี้ชื่อนี้นะไปเอาเมียมาอย่างเงี้ยพี่จัดให้ด้วยอะไรเงี้ยบอกกับอาร์ตโอรสไง
ครับ อืมอืม แล้วมันเกิดอะไรขึ้นพี่ อ่า อืม อืม
อาร์ตโอรสก็ตามเรื่องก็มาเจอว่าไอเอสเนี่ยมันอยู่กับผมอยู่บ้านผม
ครับ เอาแล้วสิ
อาร์ตโอรสก็ดีอย่างเหมือนกับให้เกียรติเรานะก็เรียกเราไปคุยก่อนไม่ไปทำคนในบ้านเราสุ่มสี่สุ่มห้าอะไรเงี้ยอาร์ตก็มาคุยผมก็ฟังไปแล้วก็ไปคุยแต่ก่อนที่จะไปคุยผมก็ต้องถามเอสก่อนว่าเหตุการณ์เป็นมาอย่างไงเอสก็เล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะอะไรกับคนเนี้ยเลิกกันแล้วเอสอยู่กับผู้หญิงคนนี้4
ครับ อ่า
ปีแล้วผมจำเรื่องนี้ได้เลย
อื ม4 ปีแล้ว
ใช่คือมันเป็นเรื่องก่อนหน้านู้นแล้ว
เออไม่ใช่ว่าไอ้นี่เข้ามาปุ๊บแล้วเอสจะมาเล่นเมียเลยไม่ใช่คือ 4 ปีแล้ว
ใช่ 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 แล้วผู้หญิงไอเอสน่ะเอามาตั้ง4 ปีแล้วแล้วอยู่กับเอสแล้วด้วยนะอยู่กับเอสมาแล้วอยู่ๆอ่ะไอคนนี้อยู่วัยหนุ่มอ่ะพอรู้ว่าเอสโดนจับมาอะไรเงี้ยก็เลยเขียนจดหมายบอกกับอาร์ตให้จัดให้หน่อย
อืม ครับ อืม
วันเนี้ยมันไปเอาเมียกูมาอะไรเงี้ยนะอาร์ตก็จะจัดอาร์ตต้องจำได้แผนนี้อยู่ใต้กระไดเลยที่แดน6ผมก็ลากเอสไปเลยไปคุยก็คุยกับเอสคุยกับอาร์ตเลย2 คนคือเราคนกลางกันนะก็รู้ว่ายังไงอาร์ตก็บ้านใหญ่อาร์ตก็ให้เกียรติเราอยู่แล้วแต่บอกเลยว่าอาร์ตจะมากระทืบเอสก็ไม่ได้เพราะถ้าอาร์ตกระทืบเอสแล้วผมจะไงอ่ะผมก็พ่อบ้านมันก็ดูไม่ดีมีอะไรเราก็ต้องคุยกันเพราะว่าในบ้านอาร์ตก็รู้จักผมผมก็รู้จักทุกคนเราก็เล่นกันอะไรกันอยู่แล้วก็คุยกันอาร์ตบอกอาร์ตจะจัด
ครับ อืม ครับ อ่ายังไงอาร์ตก็จะจัด
นะ อาร์ตจะจัดอาร์ตผมขออาร์ตจะจัดได้ไหมเดี๋ยวผมจัดให้3
อืม
ทีงามๆเลยใต้กระไดต่อหน้าอาร์ตเนี่ยแต่ผมไม่อยากให้อาร์ตจัดถ้าอาร์ตจัดมองผมด้อยเลย
อืม
drop เลยแผลนั้นถูกไหมดีที่อาร์ตก็โอเคก็ให้เกียรติผมผมก็จัดไป3ทีต่อหน้าอาร์ต
อืมครับ โดยที่เราทำอะไรไปตบ
แล้วก็ ผมก็ตบไป
อืม
แต่เราไม่ตบเบาๆเราต้องตบแรงๆเพื่อว่านี่ให้อาร์ตดูนะว่าเนี่ยอย่างนี้ของจริงนะ
ครับ อืม
ไม่ใช่ว่ากูสะกิดหรืออะไรน้องมันนะนี่เอาจริงนะตบ
อืม เอาสมเหตุสมผล
สมเหตุสมผลก็คือจะโกรธจะไงก็ช่างเราก็บอกน้องแล้วเอ้ยนะมันก็บอกมันไม่ผิดแต่บอกรู้ว่าเอสไม่ผิดแต่อยากจะจบแล้วเขาก็บ้านใหญ่เราจะไปปะทะอะไรไม่ได้เอสไปปะทะไม่ได้ต่อให้พี่ไปมีเรื่องอ่ะทางโน้นพี่ก็ไม่เอาเพราะมันเพื่อนกันพวกกันทั้งนั้นเราเต็มที่อยากจะให้เคลียร์ให้จบไปแค่นั้นเอง
ครับ อืม อืม แล้วสุดท้ายอาร์ตว่าไงพี่
ก็ยอมว่าผมก็ต้องจัด ให้ต่อหน้าอาร์ต
อืม ครับ
แค่นั้นเองและอาร์ตก็ดีอาร์ตก็เข้าใจไงว่าเอ้ยมันเป็นแผลนานแล้วแล้วเป็นแผลข้างนอกอย่างว่าแหละ
อืมถ้าเป็นข้างนอกคงจะไม่ตามไม่อะไรกันนะคงจะมาคุยกันเคลียร์กันว่าเอ้ยมันก็เกิดมันก็4
ใช่ มาคุยกันแล้วโอ้โห
ปีกว่าแล้วนะมันก็ต้องยอมแล้วผู้หญิงก็ไม่ได้ว่า
ใช่ ใช่
จะมีใจหรือไปอยู่ด้วยกันแล้วนี่ก็คือเลิกกันตั้งนานแล้วใช่ป่ะ
ใช่ เลิกนานแล้วแล้วผู้หญิงอยู่กับเอส4 ปีแล้วจนเอสเกมพอเอสเกมไอ้นุ่นก็เขียนจดหมายมาเว้ยมันแย่งเมียเอาเมียไปถูกป่ะ
ครับ อืม ครับ แล้วหลังจากนั้นเป็นไงพี่
อยู่มาเลยก็
มีเหตุการณ์อะไรไหม
มีตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าพวกไอ้แมนพวกรถฟ้าผ่ามีเรื่องกันก็เรื่องน้องเรื่องเนี้ยก็เตียนที่พบเพราะว่าแดน6มันจะติดกับแดนพบรุ่นนั้นตอนนั้นผมอยู่พอดีที่รถฟ้าผ่ามีเรื่องกัน
อืม แล้วก็ปล่อย
สุดท้ายแล้วก็ปล่อย
ที่แดนหก
ที่แดน6 เนี่ย
รอบนี้ห่างจากรอบที่สองเท่าไหร่พี่กี่ปีกี่ปีปีกว่าเหรออยู่ได้เท่าไหร่
ผมปล่อยวันที่24 สิงหา55
ในรอบสองนะถูกไหมแล้วมาเกมอีกทีคือ
มาเกมอีกทีวันที่18 พฤษภา58
ก็อยู่นานนะรอบนี้
ผมวางมือทุกอย่างแล้วผมมีทุนอยู่ก้อนหนึ่งผมเปิดร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะผมขายเฟอร์นิเจอร์ไม้ผมเปิดร้านเลยมีเป็นธุรกิจของเราเองแล้วก็เช่าบ้านอยู่ที่กระทุ่มแบนที่หมู่บ้านเอเชียนครที่สมุทรสาครซอยกรมที่ดิน
ครับ
มาค้าขายอะไรเงี้ยมันก็เกิดพลาดไง
ยังไงพี่
เพื่อนมาหา
คือชีวิตเราก็คือไปได้ดีแล้วกำลังไปได้ดีถูกไหม
ใช่คือผมวางมือผมเลิกหมดแล้วไงเลิกทุกอย่างแล้วแต่เพื่อนไง
ไม่ยุ่งเกี่ยวไม่เอี่ยวไม่เตะไม่อะไรเลย
อันนี้ผมจะไม่โทษเพื่อนผมก็ต้องโทษตัวผมเองด้วยความที่เรารักเพื่อนไงวันนั้นเพื่อนเอาของมา
อืม
บัตเตอร์ไฟเอามาให้400ผมบอกเฮ้ยไปเอาแล้ว
ครับ
ผมเลิกผมวางมือหมดแล้วแล้วมันดึกแล้วไงมันน่าจะเกินเที่ยงคืนไปแล้วบอกเปียกูไม่ขายก็ไม่ไรกูให้มึงทำมาหากินสุจริตแล้วกูไม่เอาแล้วกูวางมือแล้วเพื่อนมันบอกคำเดียวเพื่อนถ้ากูพกไปแล้วกูโดนจับเลย
เออ อืม
โอ้โห
ก็เรื่องของมึงดิ
เขาคิดอะไม่แต่ตอนนั้นเราไม่คิดไงใช่เราไม่คิดไงเราคิดเอ้ยโอ้โหเหี้ย
อ๋อไม่ไม่อ๋อ อ๋อ <laughs> นึกว่าพี่พูดอย่างนั้น
เอางั้นเดี๋ยวถ้าเก็บไปนี่มึงต้องมาเอานะมันบอกเดี๋ยวมาเอาเพื่อนฝากไว้ก่อนนะฝากไว้ก่อนแต่พอมันไปถึงบ้านเสร็จมันบอกเปียกูไม่มาเอานะกูให้มึงมึงจะไปทำอะไรเรื่องมึงแล้วเขาคิดดูสิ
อืมฝากไว้ก่อน โอ้โห
ของ400
แล้วพี่ทำไง
ผมก็มีพวกที่สมุทรสาครเมื่อก่อนมันเป็นกระท่อมคนเมืองอยู่หน้าปากซอยไอ้ที่จะเข้าบิ๊กซี
อืม อืม
จะออกกระทุ่มแบงนี้แต่หน้าปากซอยเลยเราก็มีน้องอยู่แถวนั้นเขาบอกเอ้ย
มึงเอาของมาหน่อยดิ
เอาของไปหน่อยแล้วก็พูดไปตรงๆมึงเอาไปเลยกูไม่คิดนึงอะไรมึงเอาไปเลยคือถ้าถามว่าเราเอาไหมผมเอาผมพูดตรงๆนะ
อ่า
คือถามว่าเฮ้ยมึงขายของเท่าไหร่วะมันบอก16กับ18 1,600กับ1,800โอ้ย1,600 1,800อ่ะเอางี้ฝ่ากูเอามึง250ผมพูดอย่างนี้นะมึงมีเมื่อไหร่มึงก็ให้กูผมให้ของไปประมาณ 350อีก 50นะ
แล้วไปไหน50อ่ะแล้วบอกเลิกแล้ว
ไม่อีก50คือเราก็ให้น้อง test ไง
อื
คือแบ่งน้องๆอันนี้คือความรักของน้อง
ไม่ทักได้ไงหายไป50อ่ะ
น้อง น้องจะกินหนมมันจะเขียวอะไรพวกนี้ผมว่าให้น้องแบ่งไอ้นู่น 5มั่งไอ้นี่10 มั่งอะไรเงี้ยแล้วมันมาเหลือกับเรา20
ครับ อืม อ่า อ่า
ฝ่ามันพลาดคือจะเอาไปให้น้องเนี่ยผมขับรถจะไปร้านแต่ยุคก่อนนะผมกลับเนื้อกลับตัวผมเป็นนักข่าวนะ
อืม ที่ช่องไหนพี่
ไม่ผมเป็นนักข่าวบ้านเมืองนิวผมมีบัตรมีใบรับรองมีอะไรพร้อมทุกอย่าง
ในขณะเดียวกันเนี่ยพี่เป็นนักข่าวด้วยตอนนั้นถูกป่ะครับ
เป็นนักข่าวผมเป็นนักข่าวของบ้านเมืองนิวที่นครปฐมตอนนี้ไอ้บัตรที่เขาเรียกบัตรผ่านเวลาเจอด่านตำรวจเขาก็ปล่อยเรา
ครับ ครับ อืม
เข้าใจไหมผมก็จะใส่บัตรในกระเป๋าตังค์ใบหนึ่งแขวนแล้วก็ในรถแล้วผมโดนสืบจังหวัดจับไปคุย
อ้าวสรุปแล้วโดนจับ
โดนจับเนี่ยเพราะเจอของให้ผม
ก็คือบัตรผ่านไม่ผ่าน
อันนี้ไม่ผ่านแล้วของไม่คือตอนนี้ค้นเจอของไอ้ที่
คือ ที่ไหนเจอที่ไหนพี่อยู่ไหนตอนนั้น
ผมขับรถจะไปร้าน
ขับรถไปร้าน
จะไปร้านแล้วก็จะเอาของอ่ะไปให้น้องเข้าใจไหม
แล้วพี่ก็คิดพี่ก็ไม่คิดเหรอว่าจะต้อง save หรือจะต้อง
คือไม่ได้ save ในกระเป๋าคือว่าเอาง่ายว่าวางไว้ตรง
ก็คือเหมือนไม่มีอะไรเพราะกูมีบัตรผ่าน
ไม่มีอะไรเหมือน ไม่มีผ่านไม่คิดอะไรแต่ตอนเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าสืบจังหวัดมันตามอะไรเรามายังไงหรือยังไงผมไม่รู้เรื่องเลยเข้าใจไหมใช่ไหม
อ่า ครับ อ๋อ อ๋อคือมันถึงแล้วโบกรถเราเลย
ตัดหน้าเลยวิโก้ตัดหน้าผมเลยปุ๊บ
เฮ้ย
มันทำให้เราคิดอะไรหลายอย่างกันมาก่อนว่า
เออ
เพื่อนระวังงานเราหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยมันค้นไม่เจอแล้วค้นพักไม่เจอนะอยู่ๆอ่ะสัญชาตญาณตำรวจเปิดนะมันจะไปค้นมองไปข้างหน้าก่อนปุ๊บอย่างงี้ข้างๆขอบไม่ไปดูข้างบนนี่มันอยู่ข้างบนถุง
อืม ตรงไหน
ไอ้ตรงประตูไอ้ที่
อ๋อที่ดึงเปิดที่เปิดประตู
ดึงก็เสีย บไว้น่ะ
ครับ
น่าเจอตรงนั้นเองก็ถุงอะไรโอ้โห
อืม อื มแล้วไม่ให้บัตรผ่านให้ดูอ่ะ
มันไม่ผ่านแล้วที่โค้ดอันนี้มันเป็นของมันไม่ผ่านแล้วไอ้บัตรผ่านนี่หมายความว่าคือเราขับรถเร็วหรือว่าจดแอลกอฮอล์เจอด่านเงี้ย
ถ้าเจอด่าน คือว่าโอเคแล้วเจอบัตรนี้ไปก็ใช้ได้แต่อันนี้เขาตั้งใจมาจับเลยยังไงเขาไม่ดูบัตรเราอยู่แล้ว
ใช่ ใช่เขาจะรู้ ใช่ น่าจะโดนงานหรืออะไรด้วยอย่างนั้นน่ะ
ผมงงตรงที่ว่าเฮ้ยถ้ามาปาดหน้าเนี่ยคือเขาตั้งใจหรือโดนจี้หรือเจาะจงเพราะว่าหนึ่งพี่บอกว่าไม่ได้
ใช่ ใช่ใช่ ไม่ได้ยุ่งแล้วใช่ไม่ได้ยุ่งไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้ว
พี่ทำไม่ได้ยุ่งแล้ว เพราะฉะนั้น มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไง
พอผมโดนงานนั้นเสร็จใช่ไหมพอขึ้นไปที่สน.เสร็จก็คุยเคลียร์เรียบร้อยแล้วก็โทรคุยกับบก.
ครับ อ่า ครับ
ก็เคลียร์เพราะว่าผู้กำกับก็ยังไม่รู้เรื่องว่าโดนมีคดีมาอะไรมาเงี้ย
ว่า อืม
แล้วตอนนั้นน่าจะเป็นชื่อจาหลังหรืออะไรสักอย่างเนี่ยก็พิมพ์เรื่องกับบก.เขาก็มีเส้นสายนะอย่างว่าก็คุยกันก็ทำให้ผมครอบ5
ครับ
เม็ดเปลี่ยน
จาก
จากตัวนั้นน่ะ
เป็นตัว
เป็น
ตัวสีม่วงเนี่ย5 เมตร
ตัวสีม่วง5 เม็ดมันก็จะเบาหน่อยเป็นแค่ครอบครองแต่ไม่ได้จำหน่ายเป็นแค่ครอบก็กะเดี๋ยวประกันอะไรได้ตอนนี้ท่านผู้กำกับเขาโทรมาเขาบอกได้ข่าวว่าจับอีกได้อะไรเงี้ยเยอะใช่ไหม
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
มันเยอะอะไรแค่25
ผู้กำกับโทรมาทางสน.
โทรมาที่สน.โทรมาชุดจับกุมอ่ะ
ครับ ชุดจับกุมครับ
ได้ข่าวว่ามีรายงานว่าจับของได้นมได้
จับหนมได้ 25 เมตร
เขาไม่บอกว่า25เขาเยอะนึกว่าเยอะเขาเลยโทรมา
อ่า ครับ
ในงานผมงานเดียว
อืม
แล้วต้องพลิกสำนวนครอบ5 เม็ด
ห้า อืม
ไปเป็นจำหน่าย ด้วยความซวย
โอ้ย
นะขอเวลาแค่3 นาที5 นาทีผมก็หลุดจากโรงพักแล้ว
อืมอืม
สำนวนผมก็ทำเสร็จแล้วรอให้ผมเซ็นเองต้องเปลี่ยนสำนวนใหม่แล้วก่อนที่ผมจะเข้านะเขาต้องส่งตัวผมไปที่สน.โคกขามเพราะผมโดนจับพื้นที่โคกขามผมเชื่อว่าผมไปสน.โคกขามเมื่อคืนแรกไปถึงเนี่ยจะมีคดี
อืม
คนหนึ่งอีกคนหนึ่งโดนน้ำแข็งแล้วก็คุยกันในห้องขังมันไม่เคยโดนจับเลยสองคนนี้แต่ไอ้เดี๋ยวว่าออกแล้วไม่มีอะไรแต่ไอ้นั่นมันคงยาวแล้วก็คุยกันวางแผนจะหนีอันนี้จะหนีจริงๆเลยและเป็นเหตุการณ์จริงคือจะหนีจะแหกห้องขังที่สน.โคกขามก็คุยกับน้องไอ้ที่
อืม ครับ
มีของคุยไปมามันไม่เอาถ้าไม่เอาโอเคงั้นอยู่เฉยเดี๋ยวพี่จัดการเองพี่ไปเพราะว่าพี่เคยผ่านจุดนี้ไปแล้วพี่ไม่อยากจะเข้าไปแล้วเขาคุยกับน้องเป็นขอบบล็อกเหมือนในเรือนจำอะในห้องขังก็มันมีกล้องผมก็ทำไงว่าแต่ตรงนั้นอะมันไม่มีบล็อกมันเป็นกระถังสีอะถังสีที่เราใช้ในเรือนจำที่อะไรแล้วก๊อกน้ำผมก็ฟอร์มถอดกางเกงเนี่ยแล้วก็พาดไว้แล้วให้กล้องมันส่องมามองว่าเอ้ยเรา
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม เข้าน้ำ
เข้าน้ำอยู่นะผมปีนดูแล้วมันฟ้างมันเกือบศอกเนี่ย
คืออะไรความฟ้างคือของรู
ความฟ้างของกำแพงที่เราจะเจาะเพื่อที่จะหนีออกไป
กำแพง ครับ
เรามองแล้วว่าเอ้ยมันขนาดนี้ขนาดนี้นะ
อืม
วางแผนเรียบร้อยแล้วพอผมเข้าในบล็อกเอาเกงพาดผมก็เปิดก๊อกน้ำเลยแต่ไม่เอาน้ำมาสาดพรมกำแพงนะแล้วก็เอาหัวขัดหมุนเจาะรู
อืม
ควงสว่านแล้วน้ำสาดแล้วควงเพราะว่ามันเป็นอิฐมวลเบา มันเลยง่าย
อืม ครับเนื้อมันเลยอืม
ผมเจาะ พอได้ถึงจากกำปั้นผมก็ออกมานั่งประมาณสักนาที2นาทีอะฟอร์มเหมือนคนท้องเสียแล้วเข้าอีกถอดเกงไปทำไปเจาะรูคือเนี่ยได้เท่าหัวผมแล้วเนี่ย
อืม ก็ยังไม่พอดิได้แค่หัวอืม
ยังไม่พอได้แค่หัวยังไม่พอแต่คือว่าความลึกเข้าไปอ่ะเปาะเปาะคือว่าแค่กระเทาะก็เป็นรูแล้วออกแน่นอนคืนนั้นกะว่ายังไงผมหนีแน่นอนเพราะเราอยู่ชั้น2มองแล้วข้างล่างมันเป็นโรงจอดรถกะว่าหนีแน่นอนแต่มันความโชคร้ายที่มันไม่ใช่โชคร้ายโชคดีด้วยแม่รู้ข่าวก็เลยมาไงเพราะตอนแรกเราปิดข่าวไม่เคยรู้เลยพวกบอกนักข่าว
อืม ครับ
พี่บัตรแต่เขาคงจะบอกกับแม่อะไรเงี้ยเขาก็เลยมากันแล้วเขามาขอร้องบอกกับแม่เลยว่าประกันไม่ได้เราเชื่อได้แม่เรามีประวัติแล้วยังไงก็ประกันไม่ได้รับประกันเลยเชื่อเหอะ
ครับ ซ้ำซาก
เขาบอกเชื่อดิประกันได้เดี๋ยวจะเดินเรื่องให้ด้วยความที่เราไม่อยากเหยียบเข้าไปในเรือนจำแล้วเขาเข้าใจว่า
อืมทำยังไงก็ไม่อยากเข้า
เราผ่านมาขนาดนั้นแล้วเรารู้แล้วผ่านมาโอ้โห210
ครับ
ปีแล้วเรารู้แล้วว่าข้างในเป็นยังไงอะถามว่าเราอยู่ข้างในสบายไหมถ้าภาษาของคนคุกนะโคตรสบายเลย
แต่ที่ถ้าคิดกลับกันผมบอกว่าพี่ก็เคยอยู่แล้วมันก็ต้องอยู่ได้ด้วย
ใช่ แล้วการเป็นอยู่ของเราเราบอกว่าเราอยู่แบบสบายเลยข้างในนั้นเรามันไม่อิสระเขาเข้าใจว่าเราเลยไม่อยากไปอยู่อย่างนั้นคุยกับแม่เรียบร้อยอะบอกกับแม่แล้วโอเคให้เวลาแม่7
อืม อืม
วันผมพอเช้ามาผมไปส่งศาลเนี่ยแต่ใต้ถุนศาลที่สมุทรสาครนะญาติจะไม่เห็นเราแล้วมันจะมี100 บาทเจ้าที่ข้างล่างอาโทอาญาติเบอร์อะไรจะโทรให้100เดี๋ยวไปเอาที่ญาติแล้วก็คุย
ครับ ค่าโทรศัพท์แพงยังอ่ะที่นู่นได้คุยกี่คำ
ก็ไม่กี่คำคุยพอเรื่องคุยเรื่องประกันอะไรเงี้ยพอ
เออผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
รถเรือนจำมาก็เข้าเรือนจำในเรือนจำยังบอกผมเลยประกันไม่ได้
อืม
แต่ด้วยความที่เราโชคดีแล้วเราเคยมีชื่อไม่ใช่ว่าชื่อทางเลวหรอกชื่อในทางที่ดีอ่ะพอตอนนี้พักพวกฝูงฝากเนี่ยเราก็ไปอยู่บ้านใหญ่ที่สมุทรสาคร
อืม อืม
ผมเข้าเรือนจำสมุทรสาครนะตอนแรกอ่ะคือเขาบอกแม่แล้วถ้า7 วันประกันไม่ได้ผมแฝงเลยแม่เอาศพได้เลย
โอ้โหพี่พูดอย่างนี้เลยเหรอ
พูดอย่างนี้เลยจริงๆผมพูดจริงๆเลย
เออพี่ก็กลับแขวนจริงใช่ไหม
กับแฝงจริงไงแต่โชคดีเพราะว่าเข้าไปเราไปอยู่ที่บ้านใหญ่ที่สมุทรสาครแล้วอยู่ในป้อมมันก็มีเครื่องอีกแล้ว
ครับ อืม
เพราะเครื่องไงมันถึงทำให้ผมรอดชีวิตมาได้ก็ได้โทรคุยกับแม่ว่าไงประกันได้ไหมเออรอวันที่7แล้วเชื่อครบคิดดูเลยผมอยากจะแฝงคืนนั้นนะพอครบวันที่7
อืม
ถ้าถามถึงเหตุการณ์ที่แดน3ช่วงที่หนูฮกซุนมีปัญหากับเอธาดา
อ๋อก็แสดงว่าพี่ก็คือว่าอยู่ใน
อยู่เพราะผมอยู่
เหตุการณ์ที่หนูกับเอธาดาเนี่ยมีปัญหากันถูกไหมฮะนั่นก็คือแทงกัน
ใช่ มีปัญหาแต่ตอน ใช่ตอนที่แทงกันตอนนั้นผมไม่อยู่ต่อหน้าเพราะว่าหนูฮกซุนนี่ไปกันเนี่ยในบ้านไม่รู้คือพอรู้ว่าหนูโดนเนี่ยเราก็วิ่งกันไปแล้วตอนนั้นยังไม่รู้ว่าใครอะไรยังไงเลย
ครับ